กราบสวัสดีนะครับแฟนเพจ เอฟ ซี อ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะเดินทางไปดูพระนะครับ องค์นี้เลยนะเป็นองค์นี้เลยเนี่ยนี่นี่นี่ก็มีการคุยกันเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะส่งไปทางไลน์แอดนะนี่นะครับ องค์นี้เลยนะครับ องค์นี้ ก็ส่งไปทางไลน์แอด ก็พอดีเนี่ยผมติดธุระอยู่นะครับตอนเช้าก็ดูพระหลายที่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาโทรหาคนนี้กันน้องเขากันนะครับเพราะมีการคุยเบื้องต้นแล้วแหละ ว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าดูได้ว่า วันเนี้ย จะได้ดูตัวจริงแล้วมันจะแท้หรือจะอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามมัน
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ
ครับ
เอ่อให้ไปตรงไหนนะครับ
อ่ากระทรวงสาธารณสุขตรงนนท์นะพี่
กระทรวงสาธารณสุขตรงนนท์โอเคเดี๋ยวผมรีบไปเลยไม่เกินทัก พอดีตอนนี้ตอนนี้อยู่ตรงเส้นราชพฤกษ์นั่นแหละ พอดี
อ๋อ
แวะมาบรรจุกระสุนก่อน
อ๋อโอเคพี่
<laughs> นะครับ
กระทรวงสาธารณกระทรวงสาธารณสุขตรงเดอะมอลล์เนี่ย ตรงเดอะมอลล์อ่ะ
เดอะมอลล์ เส้นเส้นเส้นงามวงวานเหรอครับหรืออะไร
ใช่ครับเดอะมอลล์งามวงศ์วานเนี่ย
โอเค
กระทรวงสาธารณสุขตรงนนท์อ่ะ
โอโอเค
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกัน
โอเคพี่ โอเคโอเคครับพี่
นะครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ จะแท้จะเก๊ยังไงต้องมาดูที่หน้างานเพราะว่าในรูปเนี่ย โอกาสแท้เนี่ย ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพราะว่าพระเจดาเนี่ยผม ค่อนข้างมีความชำนาญมากนะครับเพราะว่าผมซื้อเยอะเยอะเลยนะครับ คือผ่านมือผมเยอะมากๆแล้วก็พอเห็นรูปแล้วเนี่ยมีโอกาสแท้ผมก็เลยต้องติดตามดูเพื่อนๆ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยนะครับติดตามครับผม วันนี้นะครับ เราก็จะไป ดูพระนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพระกันนะครับก่อนจะไปดูเนี่ยเราต้องมาเบิกกระสุนก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะครับว่าวันนี้ผมจะ ได้ใช้กระสุน ยิงหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับแล้วเจอกันครับผม ก็ ทุกครั้งที่ผมเดินทางมานะครับถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมเดินทางไปทุกที่นะ ที่อยู่ในประเทศไทยผมไปหมดนะครับขอให้ผมดูแล้วมีโอกาสความน่าจะแท้เนี่ยผมไปทุกที่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ เอฟ ซี แฟนเพจผมเนี่ยที่ส่งภาพมาให้ผม อย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็อยากจะเช่าอยู่แล้วเพราะว่าถ้าผมเช่าได้เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปมีกำไรได้ใช่ไหมครับผมเดินทางออกมาเนี่ยผมก็อยากจะเช่าอยู่แล้วนะครับอย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งน้อยใจส่งรูปมาใหม่นะครับผมพยายามตรวจสอบเองทุกๆองค์นะครับเพื่อที่ว่าจะไม่ให้พลาดเลยนะครับเพราะว่าผมเองผมก็อยากซื้อมากๆทุกวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับแฟนเพจ เอฟ ซี อ้วนลอยฟ้าที่ติดตามผมทุกๆครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าใครคิดคิดว่า ของผมเนี่ยคลิปนี้เป็นความสนุกความบันเทิงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องอ้วนลอยฟ้าด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ช่วยช่วยแชร์กันเยอะๆนะครับขอบพระคุณนะครับ ขณะนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่นัดหมายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับว่าวันนี้ผมจะกลับบ้านมือเปล่าหรือว่าจะกลับร้านมือเปล่าหรือเปล่าหรือว่าจะได้ของดีทีเด็ดกลับไปผมบอกให้เลยนะครับว่าพระองค์นี้คืออะไรพระองค์นี้คือ พระกำลังแผ่นดินนะครับหรือพระสมเด็จจิตรลดานั่นเองครับติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆติดตามนะครับ ก็คือพระนี่ยกออกมาดูได้เลยใช่ไหมพี่
ได้เลยพี่แกะได้เลยครับตามสบายเลยครับพี่ แกะดูได้เลยครับข้างใน
คือเขามาอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับเข้ามาทั้งชุดอย่างนี้เลยครับ
เป็นพระของใครเลย
อันเนี้ยผมไม่แน่ใจอะครับว่าเป็นแบบเออพอดีลูกพี่ผมเขาฝากมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อซึ่งไม่เกี่ยวกับพี่
ครับผมพอดีแบบว่าผมก็ อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็น แต่เห็นเขาว่าเขาบอกว่าเจ้าของพระน่าจะเคยทำงานอยู่ในวังเนี่ยครับพี่ เห็นเห็นพรรคพวกบอกมา
พระเนี่ยมันมันสดไปอะพี่
อืม
อืม ผมผมคิดว่าของพี่ได้รับมาเนี่ย
ได้รับมาเนี่ยแหละครับพี่
เจ้าตัวเขาได้รับมาเลยเหรอ
น่าจะใช่ครับได้รับมาได้รับมานะครับแล้วเขาก็บอกผมว่าเขา
เดี๋ยวขอดูนี่หน่อยนะ
ได้ได้ครับได้ดูตรงแสงก็ได้ครับพี่
ขอดู ดู ดูแล้วโคตรงง <laughs> ผมซื้อโคตรเยอะเลยพวกนี้พี่รู้ป่ะ จังหวะเนี่ยมันไม่เทลาดหลังรู้ป่ะถ้ามันเทลาดหลังอ่ะมันถ้ามันเทลาดหลังเนี่ยคือมันเกไม่ได้เลย เทด้านหลังเนี่ยมันมันจะมีเทมันจะมีการเทลาดแต่อย่างเงี้ยพอดูแล้วปุ๊บ ถ้าเผื่อว่ามันเทลาดหลังเนี่ยเขามีสองอย่างตะไบให้เห็นมวลสาร ตะไบเห็นมวลสารเนี่ยพวกนี้พระจะเป็นพระที่ดูยาก แต่ถ้าเผื่อว่ามีการเทลาดหลังเนี่ยคือแท้เลยคือแบบไม่ต้องสงสัยเลยเพราะมันแท้เลยอย่างเงี้ยดูแล้วมันแบบ แล้วส่วนใหญ่ข้างๆเนี่ยพวกเวลาถ้าไม่ตรงไม่ลงกล้องเนี่ยข้างๆ คือจะมีเส้นขาวเยอะกว่าแต่พออย่างเงี้ยมันไม่เห็นมีเส้นขาวๆในมวลสารมันน้อยข้างๆอ่ะ ไม่ได้ว่ะ เขารับมาเลยเหรอพี่ แม่
ใช่ครับ
ดูแล้วมันงงพี่อย่างเงี้ย ผมว่าพระแม่งสดไปอ่ะ พวกนี้มันจะมีเส้นขนแมวมันจะมีเส้นขนแมววิ่งที่พระและข้างๆเนี่ยเวลาพลิกมันเนี่ยตรงนี้มันจะจะมองว่ามันจะขาวๆเลยแต่เวลาลงกล้องไปมันจะมีเส้นถ้าเป็นพวกปีหนึ่งสองพวกเส้นเส้นขาวๆสายสิญจน์มันจะเยอะๆมากๆหมายหมายถึงเขามามาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม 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 ใช่เขาก็ให้ผมมาอย่างนี้เลยทั้งชุดเลยพี่ทั้งใบทั้งพระทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ ให้มาอย่างนี้เลย
ยังนะพี่นะ
ใช่ครับไม่เป็นไรครับพี่
อืม ผมอยากอยากซื้ออยู่แล้วแหละแต่ว่าดูแล้วมัน มัน พระมันสดไป
อืม
อืม ถ้ามันเทลาดหลังนะมันจบเลยอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเทแบบลาดหลังอะ
อืม
พี่ลองดูหลายๆคนก็ได้ผมอาจจะ
อืม อ๋อครับผมไม่เป็นไรครับพี่
ผิดพลาด พระเวลามันแท้มันดูแล้วมันฟึบเลยอ่ะมัน
อืม
อันนี้พี่
ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณเช่นกันโอ้อุตส่าห์เสียเวลามา
ขอบคุณมากนะพี่นะ ไม่ไม่ต้องไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องซีเรียสเรา ลองให้คนอื่นดูหลายๆคนก็ได้พี่เดี๋ยวผมลองปรึกษาพวกก่อนว่าอย่างอย่างนี้มันมีเวอร์ชั่นไหนบ้างไม่เคยพอไม่เคยเห็นแล้วมันก็งงเพราะเราปกติดูแล้วมันดูแป๊บเดียวพี่ต้องคุย
ได้ได้เดี๋ยวเพื่อวันไหนรอบหน้าเดี๋ยวผมมีอย่างอื่นมา
ได้ครับพี่
เดี๋ยวผมจะได้โทรหาพี่อีกไปซื้อขายกันอีก
ได้ครับพี่ ครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ แล้วมีอะไรไม่มีอะไรดูบ้าง
ดูตรงนี้หน่อย
ได้ดูข้างหน้านี่ของพ่อเนี่ย
สองหกหนึ่งเจ็ด
อ๋อปีหนึ่งเจ็ดเหรอ
ใช่
มันเล่นมีมีพวกห้าจุดพวกอะไรด้วยใช่ไหม
อ่า
พี่ดูแล้วมันดูแล้วมันแบบ พระมันสดไปอ่ะ พวกนี้พี่ซื้อเยอะมากนะเว้ยแต่พอดูใช่ไหม
อ่า
แล้วแนวโน้มมันเป็นไงอ่ะพี่แนวโน้ม
ไม่รู้ เราถามเราแม่งเราว่าแม่ง เราว่าเว้ย
ไม่ใช่อ่ะพี่
อืม
ดูว่าไม่ใช่ใช่ไหม
มันพระมันสดไปอ่ะพวกนี้มัน มันจะไม่เจียทั้งองค์นะส่วนใหญ่อ่ะ
ดูว่าเหมือนของปลอมเลย
มันจะไม่เจียทั้งองค์
หรอ
เพราะที่เขาแต่งเนี่ยเขาแต่งว่าเขาเก็บงานมันแบบมีนิดหน่อยไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบโอ้โหทั้งองค์มันไม่ใช่ ฮะดูง่ายนี่นี่ใครจานอ่ะ
เขาไปปลุกเสกมาพ่อเขาไปปลุกเสกมา
อ๋อ
แล้วมันเขาไม่รู้ไงเขาไปเขาไปจานพระมา
ต่อไปแพงแน่พวกเนี้ย
พระพระมันสดไปครับ
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยเนี่ย
คือหมายถึงผมก็ผมก็ คือว่าผมก็ติดต่อไว้สองสามคนนะแต่ผมก็ถ้าพี่บอกงี้ผมก็ไม่กล้าไปให้คนอื่น
เออ เฮ้ยให้เขาดูได้เผื่อคนอื่นเขาซื้อ
หรอ
โอกาสที่คนอื่นซื้อเยอะเอาพี่อีก
คือพี่ไม่เคยเห็นอันนี้ใช่ไหมแบบว่าที่พี่บอกใช่ไหม
โอกาสที่คนอื่นซื้อเยอะมากมากกว่าที่เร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 าซื้ออ่ะอืม
อืม
เอาเอาพูดง่ายๆว่าโอกาสที่คนอื่นโดนมากกว่าเราอ่ะอืม
อันนี้ยังมันคือคือ
บ้าเราผ่านมือเราเป็นร้อยพระพวกเนี้ย
ใช่ป่ะแต่องค์นี้มันไม่เคยเหมือนว่ายังไงไม่รู้ใช่ไหมมันสะดุดตาไม่ไม่ไม่สะดุดตาเหมือนว่าที่พระจริงใช่ไหม
มันดูแล้วมันมันดูแล้วมัน มันดูแล้วมันติดไงปกติมันจะเป็นอย่างนี้ไง นี่ อ๋อ ปกติมันก็อย่างนี้ไงเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็แท้เนี่ยเนี่ยหลังอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อหลังเขาไม่มีแบบนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะไม่สบายทั้งองค์
ครับ
อ๋อมันไม่ละเอียดไปใช่ไหม
เนี่ย แล้วพระมันจะไม่สดขนาดนี้นี่มันสดไป เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยดูฮะมันจะใบที่ไหนอะ
อืม
เดี๋ยวมีให้ดูมีปีหนึ่งสองก็ดูฮะถ้าเทล่าหลังถ้าเทล่าหลังอย่างเงี้ยมันไม่มีเก๊
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเทพวกนี้คือเทล่าหลังหมด
ครับ
อันนี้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 เทไม่ลาดแต่ว่าหูพระเนี่ยตัวจริงฮะ
อืม
พระหนึ่งสองเห็นนะ เห็นนะ
อืม
เห็นนะ
ของพี่เขาเรียบไปนะ
เขาตะไบทั้งองค์เลยดูแล้วเราก็เห็นนะ คือเขาจะไม่ เขาแต่งอ่ะเนี่ยแล้วพวกนี้มันจะมีเส้นขาวๆเยอะๆเห็นไหม
ครับ
องค์นั้นองค์นั้นไม่มีเองดู นี่ นี่
อืม
อืม
เห็นนะ มองด้วยตาเปล่าเนี่ย
ใช่
มันจะมีเส้นขาวๆเยอะๆเลยนี่มันไม่มีแล้วดูแล้วย้อนกลับมาดูรูปเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวมองแล้วมันจะดูขาวๆขาวๆวะล่ะ
แบบมวลสารที่พี่เคยพูดใน YouTube
เออมันต้องมีมวลสารแบบเห็นเห็นเนี่ยมันจะเหมือนมีเส้นขาวๆเยอะๆๆเลยแท้เลย เจ๊ทำไม่ได้พระมันสดไป เราอยากซื้ออยู่แล้วโหราคาต้องรีบมาดูอยู่เชียงใหม่จะต้องไปดูเลยเจ็ดแสนใช่ป่ะจิตรลดาเจ็ดแสนเราต้องดูอยู่แล้ว แต่ที่เราก็ซื้ออ่ะเอาให้ได้หน้าสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเจ็ดหมื่นหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แสนสี่อาจจะต่อเขาเหลือหกแสนก็ให้ยี่สิบได้ถูกป่ะ ทีนี้พอดูแล้วมัน
ไม่ใช่
มันสดไป เราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะอยู่ในกรุงเทพด้วยใกล้ๆเองจังหวัดนนท์เองใช่ป่ะใกล้ๆไม่ได้ซีเรียสอะไร เดี๋ยวละเดี๋ยวเรา save เบอร์ไปแล้วชื่ออะไร
แม็กครับชื่อแม็ก
แม็กโอเคเดี๋ยวพี่ save เบอร์ไว้มีอะไรก็ติดต่อมาเลย
ได้เลยพี่
สักวันหนึ่งต้องได้
ได้
ขอบใจมากนะ
ครับผมพี่
พี่สวัสดี
ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับครับ
พี่สวัสดีครับ
มากนะ
โอ้โห
วันนี้นะครับ ก็เดินทางมาดูพระจิตรลดาแต่ก็ยัง ไม่ซีเรียสนะครับ ก็ถือว่าผมมาคลายความสงสัยของผมเองเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ซื้อพระจิตรลดาค่อนข้างเยอะมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ มาดูปุ๊บแล้วมันดูแล้วมันติดติดแว็บแรกถ้าดูติดเนี่ยผมจะไม่ผมก็จะพิเคราะห์พิจารณาเยอะเลยเพราะเพราะว่าพระจิตรลดาเนี่ย คือเป็นพระที่มีของเลียนแบบเยอะมากแต่เก๊ดีๆไม่มีนะครับผมบอกให้ฟังนะครับตอนนี้ที่วิเคราะห์ที่ดูเพราะว่า ฝีมือพัฒนาเริ่มเริ่มโอเคเลยนะครับจากความการดูของผมนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ได้มากแค่ไหนก็ฝากเพื่อนๆแฟนเพจ เอฟ ซี อ้วนลอยฟ้าช่วยกันติดตามผมอย่างเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับติดตามผมทุกช่องทางนะครับไม่ว่าเป็นช่องทาง YouTube อ้วนลอยฟ้าคุ้มครองหรือว่า Facebook ผมนะครับ อ้วนลอยฟ้าคุ้มครองเพจ Facebook นะครับ คุณพระคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้านะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องอ้วนลอยฟ้าด้วยแล้วก็พบเจอผมได้นะครับทุกวันอาทิตย์ที่หนึ่งของเดือนและอาทิตย์ที่สามของเดือนนะครับ หลังจากที่โควิดจางหายก็เจอกับผมได้แบบปกตินะครับตอนนี้ท่านออกไปไหนอย่าลืมใส่แมสนะครับหน้ากากอนามัยด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่เป็น ภาระของสังคมนะครับผมก็ด้วยความปรารถนาดีจากอ้วนลอยฟ้านะครับอย่าลืมนะครับออกจากบ้านใส่แมสด้วยขอบคุณนะครับที่ติดตามน้องอ้วนลอยฟ้าไลฟ์สดนะครับ